ធំដែរបងប្អូនអើយចេញមកទៅកចេញមកទៅតទៅឡានបងប្អូនចេញបាក់ចេញមកហើយ។
ด่วนนะฮะเมื่อ1 ชั่วโมงที่ผ่านมานะทหารกัมพูชาได้สั่งอพยพชาวบ้านในพื้นที่ตำบลปอยเปตจังหวัดบันเตียเมนเจยออกจากพื้นที่เป็นการเร่งด่วนโดยระบุเหตุผลว่ากำลังจะมีการสู้รบเกิดขึ้นในบริเวณดังกล่าว ส่วนทางของไทยนะได้แจ้งให้อพยพด่วนจากเทศบาลอรัญญประเทศและพื้นที่ใกล้เคียงนะให้ไปที่ศูนย์อพยพที่ใกล้ที่สุดนะส่วนทางคุณกันจอมพลังก็ได้บอกว่าถ้าไม่มีทางไปให้มาที่ศูนย์กันจอมพลังนะมีอาหารแล้วก็ทาง ยารักษาโรคแล้วก็เรียกว่าสะดวกสบายได้เพราะตอนนี้เขาก็มีอยู่300คนนะสามารถที่จะรองรับได้อีกนะก็คิดว่าน่าจะมีการ เกิดการสู้รบกันแถวอรัญ แนวปอยเปตหรือเปล่านะอาจจะไม่ใช่สะดวกในตัวเมืองอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแล้วเราก็ไม่ทราบเหมือนกันนะว่า อาจจะไปเจอคลังอาวุธหรืออะไรแต่ถ้าลักษณะ เขมรเนี่ยอพยพคนของตัวเองเนี่ย มันจะมีการสู้รบคือมันจะยิง BM21 มานะสังเกตหลายๆครั้งแล้วไม่ว่าจะเป็นแถวๆตรงหนองจานก่อนหน้านี้ใช่ไหมฮะมันก็จะอพยพคนของมันก่อนนั่นก็คือ มันคงจะตั้ง BM21 หรือเปล่าแต่ถ้าตั้งตรงนั้นเนี่ยก็คิดว่าคงจะไม่เหลือนะเพราะว่า ปอยเปตจะไม่เหมือนเดิมนะถ้ายิงเข้าไปเนี่ย เพราะช่วง เทศบาลเมืองเลยนะทุกคนเทศบาลคือมันในตัวเมืองอะนะของอรัญญประเทศอะนะ จะเห็นว่าในคลิปเขาเขมรเนี่ยนะ สั่งอพยพชาวพื้นที่ที่ตำบลปอยเปต นะ เยอะมากนะคนเยอะมากแล้วก็ยังเข้าแวะไปเติมน้ำมันมันก็ยังมีน้ำมันเติมมาอยู่นะทุกคน แล้วก็ตอนนี้ก็คนไทยก็น่าจะอพยพกันก่อนหน้านี้นะของเขมรเนี่ยเมื่อประมาณช้ากว่าเรานะของเรานี่ประกาศตั้งแต่ช่วงบ่ายๆนะทุกคนช่วงบ่ายๆมาแล้วก็ล่าสุดนะฮะด่วนกองกำลังบูรพาประกาศแจ้งเตือนประชาชน4ที่เลยนะคะก็คือ1อำเภอตาพระยา2อำเภอโคกสูง3อรัญญประเทศ4อำเภอคลองหาดนะคะของจังหวัดสระแก้วโดยทั้งหมดนั่นเองนะที่แอดพูดไปเมื่อก่อนหน้านี้คือตอนแรกอ่ะเขาประกาศบอกว่าอรัญญประเทศและพื้นที่ใกล้เคียงใช่ไหมแล้วก็ล่าสุดเนี่ยของกองกำลังบูรพาเลยประกาศเตือนเลยนะประชาชนนะ โอ้โหนี่เล่นใหญ่นะเนี่ย4อำเภอเลยทุกคนมันไม่ใช่ตำบลนะฮะอำเภอจะอำเภอแสดงว่าสระแก้วเนี่ย ทุกคนส่งกำลังใจให้แม่ทัพภาคที่1นะฮะกองกำลังบูรพาแล้วก็ พื้นที่ ของสระแก้วนะทุกคนเนี่ยดูซิพอ ทางด้านภูเขาเนี่ยทางแม่ทัพภาคที่2เนี่ย พอจะสงบมีจุดอื่นบ้างประทะนิดหน่อย แต่ไอ้ ใหญ่สุดคือ350กับตาควายเนี่ยพอจะเงียบไปหน่อยมันมาทางนี้อีกแล้วเอ๊ะแบบนี้นี่เราจะมาแก้เกมอย่างนี้มันก็ลำบากนะไอ้ขั้นจะไปบอมไอ้บ้านไอ้ฮุนเซนมันก็ไม่ได้อีกจากสิ่งที่เราทำมาเราจะกลายเป็นผู้ร้ายทันทีนะโอ้โหอึดอัดหัวใจนะ เนี่ยก็คือคำสั่งเลยนะฮะคำสั่งจากกองกำลังบูรพาเลยนะฮะด่วนนะฮะให้อพยพจากอำเภอตาพระยาอำเภอโคกสูงอำเภออรัญประเทศและอำเภอคลองหาดจังหวัดสระแก้ว งดกลับบ้านเด็ดขาดเลยนะฮะอย่าเพิ่งเข้ามาดูแลสัตว์เลี้ยงหรืออะไรนะ มีเฉพาะเจ้าหน้าที่ก็สั่งให้อยู่ในบังเกอร์ตลอดเขาไม่ให้ออกมานะจะเป็นบางช่วงเขาก็จะวอบอก แล้วก็ให้อพยพเป็นการด่วนโดยมีเหตุมีปฏิบัติการทางทหารนะทุกคนไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะเป็นกำลังใจด้วยนะขอให้ปลอดภัยกันนะทั้งทหารและประชาชนเราเดี๋ยวมาฟังการประกาศจากของอำเภออรัญประเทศนะทุกคน
น้องประชาชน หรือท่านที่จะเดินทางในการอพยพในครั้งนี้ หากไม่มีรถยนต์นะคะให้เดินทางมาขึ้นรถได้ที่เทศบาลเมืองอรัญประเทศตั้งแต่เวลานี้เป็นต้นไปนะคะสำหรับในช่วงนี้นะคะสถานการณ์ในพื้นที่ตามแนวชายแดนไทยกัมพูชายังไม่สงบนะคะค่ะก็เพื่อความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนทุกท่านนะคะตามที่ทุกท่านได้ทราบกันอยู่ในขณะนี้เนื่องจากความไม่สงบนะคะในพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชาค่ะก็ขอให้พี่น้องประชาชนนะคะที่อยู่ในพื้นที่เทศบาลเมืองอรัญประเทศและในพื้นที่ใกล้เคียงให้เดินทางอพยพนะคะไปอยู่ในที่ปลอดภัย หรือหลบเข้าหลุมปลอดภัยนะคะก็คือหลุมบังเกอร์นะคะ หรือท่านที่จะเดินทางในการอพยพในครั้งนี้หากไม่มีรถยนต์นะคะให้เดินทางมาขึ้นรถได้ที่เทศบาลเมืองอรัญประเทศตั้งแต่เวลานี้เป็นต้นไปนะคะ
แล้วก็ด่วนนะคะล่าสุดมาเมื่อ2ชั่วโมงนี้นะคะก็จะมีรายงานว่าทหารไทยระดมยิงปืนใหญ่วิถีโค้ง โจมตีฐานที่มั่นทหารกัมพูชาที่ชายแดนปอยเปตจังหวัดบันเตียเมนเจยนะฮะหรือบันท้ายมีชัยนั่นเองนะทุกคน เดี๋ยวเราดูคลิปไปนิดนึง
ឆេះហុយធ្លុំបងប្អូនហើយ5គ្រាប់5គ្រាប់បងប្អូនហើយបាទមានអ្នករាយការណ៍បងប្អូនហើយឆេះហុយធ្លុំបងប្អូនហើយបាទគៀនស្រែខ្ញុំនឹងទេឆេះហុយធ្លុំបងប្អូនហើយ។
បែអាគារសតនេះឥឡូវមកខាងនោះ
ម៉ោង1:30នាទីរសៀលខាងយោធាថៃបានទម្លាក់គ្រាប់7គ្រាប់នៅកន្លែងជាយប៉ែតរបស់យើងឥឡូវកំពុងតែ
จะเห็นได้ว่าโหมองเห็นควันไกลมากเลยนะคะคืออยู่ไกลขนาดนี้ยังมองเห็นควันจากปอยเปตขึ้นไปนี่ก็น่าจะเป็นจุดใหญ่นะก็ปืนใหญ่วิถีโค้งเนี่ยทหารเราบาดเจ็บเยอะมากนะทุกคนไม่ใช่หลักร้อยนะคะบอกเลยว่าบาดเจ็บเยอะมากเพราะว่าปืนใหญ่เนี่ยมันกระจายได้ทั่วนะแล้วก็ BM21 อะไรต่างๆเนี่ยทหารไทยเราบาดเจ็บเยอะนะบาดเจ็บเยอะอย่างน้อย
ប៉ែតចាប់ផ្ដើមអូយទីរ៉ា
ចេញមកឈប់ទេបងប្អូនអើយចេញមកទៅដល់កចេញមកទាំងម៉ូតូទាំងឡានបងប្អូនយើងបាក់ចេញមកហើយ។
ប៉ែត
โดนแขนโดนหน้าโดนตาอะไรเงี้ยตามตัวเงี้ยนะเลือดมันไหลไม่หยุดเลยต้องเข้าโรงพยาบาลนะคือบาดเจ็บมันจะไปสู้รบต่อเนี่ยก็ช่วงแป๊บเดียวอะหลังจากนั้นก็ต้องมาโรงพยาบาลกันหมดเพราะว่าพระสิริวัณวลีนารีรัตน์กับพระองค์ทีไปเยี่ยมนะคือธงยังชีพเนี่ยบอกเลยว่าเยอะมากนะทุกคนเดี๋ยวอาจจะทำช็อตให้ดูหรืออาจจะทำคลิปอีกทีหนึ่งนะคะขอบคุณที่ติดตามรับชมพบกันที่หน้าสวัสดีค่ะ